สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ คราวที่แล้วเราก็เรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงไปแล้วใช่ไหมคะที่เป็นการทดลองนะคะ ว่าเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามหลังกิจกรรมกันนะคะ ก่อนอื่นนะให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ <coughs> เป็นของเดือนสิงหาคม เด็กๆก็จะเจอหน้านี้ ตรงมุมข้างล่างตรงนี้นะคะ จะเขียนว่าหน้าหกสิบสองเด็กๆเห็นไหม รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า มีสองแผ่นเนาะ อ่า เมื่อเด็กๆหยิบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเรียนกันค่ะ มาตอบคำถามกันนะ คำถามหลังจากทำกิจกรรมคราวที่แล้วไปแล้วจำได้ไหมคะ ที่ครูให้ดูคลิปวิดีโอที่เขาใช้แก้วพลาสติกสองใบเจาะรู จากนั้นให้คนนึงพูดอีกคนนึงฟังนะคะ แล้วเด็กก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เด็กได้ยินเสียงได้ยังไงนะคะ เด็กได้ยินเสียงเกิดจากเส้นเชือกนะคะ หรือเส้นเอ็นนะคะ เป็นตัวกลางในทำให้เกิดเสียงนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เวลาเราได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บ ครูให้เด็กนะคะกำมือที่เส้นเอ็น เด็กก็จะไม่ได้ยินเสียง เพราะทำไมคะ เส้นเชือกมันอยู่ในมือเราใช่ไหมคะ เสียงมันก็ผ่านไปไม่ได้ สอง พออันที่สามเสร็จปุ๊บ ครูให้ตัดเส้นเอ็นใช่ไหมคะ อ่า ตัดเส้นเอ็นขาด เสร็จปุ๊บ ทำไมคะ อ่า คนอีกคนนึงก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเส้นเอ็นขาด เส้นเอ็นก็ไม่ได้เป็นตัวกลางและใช่ไหมคะ ทำให้เสียงเคลื่อนที่ผ่านไปไม่ได้และใช่ไหมคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ หลังจากทำกิจกรรม เรามาดูกันนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า เมื่อพูดค่อยๆ โดยไม่ใช้และใช้โทรศัพท์ จะได้ยินเสียงแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร เด็กๆลองคิดสิ อ่า ต้องแตกต่างกันค่ะ อ่า แตกต่างกัน โดยเมื่อพูดค่อย โดยไม่ใช้โทรศัพท์จะไม่ค่อยได้ยินเสียงพูด แต่เมื่อพูดผ่านโทรศัพท์จะได้ยินเสียงชัดเจนนั่นเองนะคะ ตอบลงไปเลยนะ อันนี้อยู่ข้อแรกนะ ต่อมาข้อที่สอง เสียงที่ได้ยินผ่านโทรศัพท์เมื่อแตะเส้นเอ็นเบาๆ และจับเส้นเอ็นให้แน่น แตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบได้ไหมเอ่ย <coughs> อ่า ตอบว่าแตกต่างกัน ตอบตามคุณครูไปเลยนะ ข้อสอง แตกต่างกันเพราะว่าอะไร เมื่อแตะเส้นเอ็นเบาๆ จะได้ยินเสียงพูด แต่เมื่อจับเส้นเอ็นให้แน่น จะไม่ได้ยินเสียงพูด เพราะอะไร เพราะเมื่อจับเส้นเอ็นให้แน่นเส้นเอ็นจะหยุดสั่น ซึ่งส่งผลให้การเคลื่อนที่ของพลังงานหยุดลงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือข้อที่สอง อ่าถ้าเด็กๆทำตามคุณครูไม่ทันนะคะเด็กๆทำไมคะกด stop นะคะหรือว่าย้อนกลับมาดูได้นะลูกอ่า ต่อไปข้อที่สามเมื่อตัดเส้นเอ็นให้ขาด ผู้ฟังได้ยินเสียงการพูดผ่านโทรศัพท์หรือไม่เพราะเหตุใดคราวที่แล้วครูให้ดูการทดลองไปแล้วเมื่อตัดเส้นเอ็นให้ขาดทำไมคะจะได้ยินเสียงพูดไหม เมื่อตัดเส้นเอ็นให้ขาดจะไม่ได้ยินเสียงพูดโทรศัพท์ แต่เพราะอะไรเพราะ ไม่มีเส้นเอ็นที่จะสั่นต่อกันให้เสียงผ่านมายังผู้ฟังได้ก็คือไม่มีตัวกลางนั่นเองนะคะไม่มีตัวกลางนั่นเอง อ่ะเสร็จแล้วนะต่อไปข้อที่สี่ เมื่อพูดผ่านโทรศัพท์เสียงเดินทางผ่านจากผู้พูดไปยังผู้ฟังได้อย่างไร เด็กๆเห็นไหมผู้พูดไปยังผู้ฟังได้อย่างไร ตอบนะคะ เสียงจากผู้พูดให้เด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะ เสียงจากผู้พูดทำให้อากาศที่อยู่ในแก้วเนี่ยสั่น จากนั้นจะทำให้แก้วของเราเนี่ยสั่นเลยใช่ไหมคะ พอแก้วสั่นแล้วปุ๊บก็จะทำให้เส้นเอ็นเนี่ยสั่นต่อๆกันไปจนถึงแก้วหู ถึงแก้วผู้ฟังนั่นเอง นอกจากนั้นพอถึงแก้วผู้ฟังแล้วปุ๊บจะทำให้ผ่านอากาศในแก้วไปยังหูผู้ฟังได้อันนี้คือเสียงจากผู้พูด อันดับแรกคือทำไมคะอ่าอากาศที่อยู่ในแก้วสั่นพอแก้วสั่นเสร็จในแก้วอากาศที่อยู่ในแก้วสั่นปุ๊บก็จะทำให้แก้วสั่นพอแก้วสั่นเสร็จปุ๊บเส้นเอ็นก็จะสั่นต่อๆกันไปจนถึงไหมคะแก้วผู้ฟังทำให้ผ่านอากาศในแก้วเนี่ยไปยังหูผู้ฟังได้นั่นเองนะคะ อ่า หูผู้ฟังเสร็จปุ๊บก็จะทำให้เนี่ยเห็นไหมคะอ่าเสียงผู้พูดเห็นไหมคะก็แก้วผู้ฟังสั่นทำให้อากาศในแก้วสั่นต่อๆกันไปจนถึงหูของผู้ฟังนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้า ตัวกลางของเสียงในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวกลางของเสียงในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างเอ๊ะคิดออกไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า คือแก้วพลาสติกนั่นเอง อากาศแล้วก็เส้นเอ็นเพราะว่าอะไรคะอ่ามีแก้วเห็นไหมคะแก้วเส้นเอ็นแล้วก็อากาศที่เราพูดเข้าไปในแก้วอ่าอันนี้คือตัวกลาง ต่อมาข้อที่หก ถ้าไม่มีตัวกลาง เสียงจะเดินทางจากแหล่งกำเนิดมาสู่หูผู้ฟังได้หรือไม่ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าเราไม่มีตัวกลางคือแก้วเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็อากาศจะทำให้เสียงเนี่ยเดินทาง จากแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมาถึงหูผู้ฟังได้หรือไม่ ตอบว่าถ้าไม่มีตัวกลางเสียงจะเดินทางจากแหล่งกำเนิดมาสู่ผู้ฟังไม่ได้ นะคะอ่ามาถึงผู้ฟังไม่ได้ เหมือนนักเรียนครูสอนนักเรียนอยู่หน้าห้องนักเรียนนั่งอยู่ใช่ไหมคะทำไมนักเรียนถึงได้ยินเสียงครู เพราะว่าอากาศเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวกลางทำให้นักเรียนเนี่ยทำไมคะได้ยินเสียงที่คุณครูพูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวกลางเสียงก็จะเดินทางจากแหล่งกำเนิดมาสู่ผู้ฟังไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาเพราะว่าเสียงต้องใช้ตัวกลางนะคะ ในการเคลื่อนที่อันนี้อยู่ข้อห้าอยู่นะ อันนี้อยู่ข้อหกอยู่นะคะ เพราะเสียงเนี่ยต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังหูของเรานะคะ โดยเสียงจะทำให้ตัวกลางของเสียงเนี่ยเกิดการสั่นต่อๆกันไปจนถึงหูนั่นเองนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าตัวกลางของเสียงนะคะ ตอนที่สองเขาบอกว่าก็คือมีอะไรคะอากาศเป็นแก๊ส แก้วพลาสติกเป็นของแข็ง แล้วก็เส้นเอ็นเป็นของแข็งนั่นเอง อ่ะข้อเจ็ดนะคะ ข้อสุดท้ายข้อเจ็ดนะ ข้อเจ็ดจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ อันนี้คือข้อเจ็ดนะลูก จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าเสียงเนี่ยต้องใช้ตัวกลางซึ่งมีสถานะทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองนะคะ ในการเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังหู โดยเสียงเนี่ยจะผ่านตัวกลางของเสียงที่สั่นต่อๆกันไปจนถึงหูของเรานะคะอ่าอันนี้ก็คือสรุปนะคะ การทำกิจกรรมนี้เนาะ อ่ะจบแล้วนะคะ เรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงหนึ่งนะคะอ่ะครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้มากมายเลย จาก เรื่องนี้นั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่จะเจอกันในคาบเรียนหน้าเนอะลูก เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะ เด็กคุณครูจะได้ตรวจแล้วก็เช็คชื่อให้เด็กๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมาก เด็กๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ครูกิ๊กก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะคะ เราจะผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ